สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับพามาเจอกับ อี พี สุดท้ายนะครับ กับเจ้าสีดำ Black Edition ดุดันคันด้านหลังผม คันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบสนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ มาครับวันนี้นะครับมาชมกับไตรมาสสุดท้ายนะครับของ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สอง แล้วก็เป็น อี พี สุดท้ายด้วยนะครับคันนี้ผมเคยมีการรีวิวไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่คลิปนั้นยังไม่จบกระบวนการนะครับ คลิปนี้มีการตกแต่งครบจบครบถ้วนเลยนะครับ ที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กับเจ้ารุ่นด้านหลังผมนะครับ สีดำ Black Edition นะครับ ในรุ่น Ranger นะครับ DBL Sport สี่คูณสอง นะครับ หก เอ ที นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นนะครับ สี่พัน บาทครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกรับเป็นโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดครับ พร้อมฟรีชุดแต่งนะครับ ผมมีจัดการฟรีชุดแต่งให้เต็มเลยครับคุณลูกค้า แต่ก็มีบางชิ้นบางส่วนนะครับ ต้องเรียนกันตามตรงว่าคุณลูกค้าก็เพิ่มเงินเข้ามานะครับ แต่การเพิ่มเงินมาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเล็กน้อยมากนะครับ แต่ได้ของที่แบบ ผมบอกได้เลยว่าไปหาซื้อด้านนอกไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมทำราคาเป็นแบบราคาโปรโมชั่น ราคาพนักงานให้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาเดินดูกันครับว่าความพิเศษนะครับที่เพิ่มเติมลงไปในเจ้าคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอเสร็จมาแล้วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหล่อสวยงามดุดันขนาดไหนกับสีดำ Black Edition นะครับในรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะครับตัวขายดีนะครับกับ Ranger Sport นะครับ หก เอ ที คันนี้ไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกที่คุณลูกค้าจะเห็นนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นกระจังด้านหน้านะครับคำว่า FORD นะครับจะเป็นแบรนด์ของ King Series นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งจะมีสีแดงสีน้ำเงินคาดมาด้วยนะครับหรือคุณลูกค้าท่านใดไม่อยากได้สีแดงสีน้ำเงินสามารถสั่งได้นะครับผม custom ให้ได้นะครับพร้อมกับไฟสิวนะครับที่เป็น minimal light นะครับสีส้ม สาม จุดนะครับมีมาให้และมีไฟ daytime นะครับติดที่ตัวกระจังนะครับของชุดตัวนี้มาให้ด้วยก็คือนี่เลยครับสองข้างเห็นไหมครับตอนนี้ผมกดปุ่ม Start ที่ Put on ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้ Start นะครับตัวไฟ daytime นะครับก็จะติดพร้อมกับไฟ C-clamp แล้วก็โคมไฟหน้า พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ บอกแล้วว่าคันนี้นะครับหล่อลงตัวสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับ จะมีตัวหนังสือคำว่า Ranger นะครับที่เป็นอะคริลิกนะครับ สีบรอนซ์เทานะครับคุณลูกค้าท่านนี้อยากได้สีบรอนซ์เทานะครับ ไม่อยากได้สีแดง ไม่อยากได้สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งตัวหนังสือนะครับปกติจะเป็นสีดำนะครับ แต่ผมมีการเพิ่มเติม custom ทำออกมาให้เป็นสีบรอนซ์เทานะครับ เหมือนตามที่คุณลูกค้าชอบเลยนะครับ นี่ผมมีการเพิ่มเติมเข้าไปให้เลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับที่มีการตกแต่งเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับ ผมนะครับ ดีไซน์ให้คุณลูกค้าดูแล้วนะครับ แล้วคุณลูกค้านะครับตกลงเลือกมาเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ นี่ตัวนี้เลยครับเห็นไหมครับ เป็นแบรนด์ Victor นะครับในสเกิร์ตด้านล่างด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ อารมณ์จะค่อนข้างมีความสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวเป็นอย่างมากนะครับคุณลูกค้า แล้วก็มีการเว้า ตัวห่วงลากจูงให้ด้วยนะครับ สามารถยังใช้งานได้อยู่นะอ่าเห็นไหมครับ หล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับ รวมถึงตัวนี้เลยครับ มีการเพิ่มเติมในคิ้วซุ้มล้อนะครับ ที่เป็นของแบรนด์ Victor นะครับในด้านข้างเห็นไหมครับ คิ้วซุ้มล้อของแบรนด์ Victor นะครับเขาจะออกเป็นวงรีนะครับ เป็นมนนะครับ ออกเหลี่ยมๆนะครับ จะไม่ได้โค้งเหมือนคิ้วซุ้มล้อเรียบนะครับ ที่เราเคยตกแต่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Victor นะครับ body kit design นะครับ เห็นไหมครับนี่เป็น part Victor เลยนะครับคุณลูกค้าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับในชุดแบรนด์ Victor นี่ผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ มีการเพิ่มเติมอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านนะครับคำว่า Ranger นะครับที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปทำให้ไฟหน้าดูมีมิติ แล้วก็หล่อลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมผมให้ดูเลยนะครับว่า ชุดแต่งนะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยในชุด Victor นะครับบวกกับกระจังนะครับที่เป็นตัว King Series นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วก็ให้อารมณ์แบบสปอร์ตสวยงามนะครับบวกกับสีคันนี้ที่เป็นสีดำ Black Edition ผมบอกได้เลยว่าหล่อลงตัวมากครับคุณลูกค้าเดี๋ยวไปไล่เดินดูออปชั่นที่เติมในเจ้าคันนี้กันครับ มาครับคุณลูกค้าไม่พูดไม่ได้ครับกิมมิกเลยนะครับรองเท้าคู่ใหม่นะครับล้อนะครับมีการ up size นะครับจากของเดิมนะครับที่เป็น standard โรงงานจะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็กจากโรงงานจะมาที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้มีการเพิ่มเติมนะครับใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายเขากวางนะครับออฟเซ็ตศูนย์ของแบรนด์ A Vampire นะครับนี่ตัวนี้ผมแถมไปให้คุณลูกค้าเลยนะครับมีการแถมและเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับได้ up size เป็นล้อขอบ ยี่สิบ เลย ผมบอกได้เลยครับเพิ่มส่วนต่างนะครับ ไม่เกินครึ่งหมื่นนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าได้ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ รัดด้วยยางแบบนี้เลยนะครับเป็นยาง all terrain นะครับ เอ ที Sumac Tire นะครับขนาดยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับแพ้เรื่องเสียงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมจะแนะนำในยางที่เป็นตระกูล เอช ที ดีกว่าแต่คุณลูกค้าท่านนี้ชื่นชอบนะครับในลายดอกยางนะครับที่มีความบึกบึนนะครับแล้วก็ดูแบบออฟโรดออฟโรดนะครับ คุณลูกค้าท่านนี้เลยสามารถใส่ได้นะครับผมก็มีการแนะนำแล้วก็บอกถึงข้อดีข้อเสียแล้วด้วยนะครับแต่คุณลูกค้ารับได้ก็โอเคครับผมดีไซน์ให้ไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของคันนี้นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสังเกตดีๆนะครับคุณลูกค้า up size เป็นยี่สิบแต่ไม่ติดนะครับเห็นไหมครับมันจะเหลือช่องว่างตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะติดนะเพราะเวลา ช่วงยุบตัวนะครับของโช้คอัพนะครับล้อเขาจะขึ้นและลงนะครับมันจะไม่มีการเดินหน้าและถอยหลังนะครับถ้าสมมุติเราอยากรู้ว่าเราใส่ล้อสเปคนี้แล้วมันติดหรือไม่ติดนะครับ ใส่เสร็จคุณลูกค้าหักเลี้ยวได้เลยครับถ้ามันโดนมันโดนตั้งแต่ก่อนที่มันจะเด้งขึ้นและเด้งลงนะครับถ้าจะโดนยังไงก็คือโดนนะครับแต่ล้อชุดนี้สเปคนี้นะครับเพราะว่าเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับใส่ไปแล้วไม่โดนครับรอดและหล่อและสวยด้วยดูเต็มซุ้มมากเลยครับคุณลูกค้าอ่ะไล่เดินดูนิดนึงครับคันนี้มี หลายอย่างเลยนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับมีการใส่เบ้ารองมือจับนะครับเพิ่มเติมนะครับฟรีไปให้เลยนะครับกับคำว่า Ranger นะครับเป็นเบ้ารองมือจับของตัวมือจับประตูทั้งสี่บานนะครับพร้อมมากับนี่เลยครับอ่ามีการเพิ่มเติมนะครับราวหลังคานะครับสีดำสีดำด้านนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นราวที่ผมแถมในโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับบอกแล้วว่าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับฟิล์มคันนี้นะครับก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ คุณลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มมาที่บานหน้า สี่สิบ นะครับรอบคัน หกสิบ นะครับคุณลูกค้าไม่อยากได้มืดมากนะครับก็เกรงในเรื่องเวลาขับกลางคืนจะเกิดอันตรายบูโน่ก็จัดให้ได้ครับ เห็นไหมครับเทาๆอะไรเอ่ย บอกแล้วนะครับว่าคันนี้นะครับเป็น DBL Sport ครับแต่อันนี้มาได้ยังไง <laughs> ตัวนี้นะครับคุณลูกค้ามีการเพิ่มเติมเข้ามาครับสำหรับ roll bar Wildtrak นะครับติดตั้งในรุ่นสปอร์ตสามารถทำได้นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับหรือชื่นชอบนะครับใน roll bar ที่เป็นแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Hummer Outlander นะครับเรามีหลายแบบหลายรุ่นด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะเป็นเฉพาะตัวรุ่นที่เป็น roll bar Wildtrak หรือคุณลูกค้าท่านใดนะครับไม่ได้ออกรุ่น Wildtrak แต่ชอบใน roll bar Wildtrak บูโน่ก็จัดให้ได้นะครับแล้วติดตั้งจริงนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยนะว่าแข็งแรงนะครับใช้งานได้จริงโอ้โหหล่อลงตัวสวยงามจริงๆครับอ่าล้อด้านหลังก็สเปคเดียวกันนะครับขอบยี่สิบขนาดยางสองเจ็ดห้านะครับห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับพอใส่สเปคหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยคุณลูกค้าสังเกตดีๆเลยนะครับว่ามันจะค่อนข้างดูมีมิติที่เต็มซุ้มนะครับ ทีแรกคุณลูกค้าก็ผมแถมล้อ สิบแปด ให้นะครับ แต่ว่า คุณลูกค้าอยากได้แบบอารมณ์เต็มๆซุ้มนะครับ ผมก็แนะนำว่ามีขอบ ยี่สิบ ครับที่สามารถใส่ได้นะครับ แต่อาจจะเพิ่มส่วนต่างให้ผมนิดนึงนะครับ ผมบอกแล้วครับว่า สิบแปด ขยับมา ยี่สิบ เพิ่มเงินไม่ถึงไม่ถึงไม่เกินครึ่งหมื่นครับ คุณลูกค้าได้ใส่เลยนะครับ หลักพัน โอ้โห คุ้มโคตรคุ้มครับต้องใช้คำนี้ไปครับ เดี๋ยวไปดูกิมมิคของคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าคันนี้นี่ อาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับ แต่ทุกอย่างที่แต่งลงไปนะครับ สวยงามแล้วก็ใช้สอยได้จริงครับ ไปดูกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูกิมมิคของคันนี้ในด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ คุณลูกค้าสังเกตไหมครับ จะมีตัวหนังสือคำว่า Ranger นะครับนูนออกมานะครับ ปกติแล้วจะเป็นปั๊มจมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้าท่านนี้นะครับ อยากให้ด้านหลังดูมีมิตินะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าใส่เป็นตัวหนังสือที่คำว่า Ranger ดีกว่านะครับ ทีแรกคุณลูกค้าเองก็อยากได้ฝาครอบท้ายนะครับ ที่มีการติดด้านหลังแต่อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ ฝาตัวนี้มันติดตั้งโดยที่ไม่ได้ยึดติดกับโครงสร้างนะครับ เป็นการติดกาวสองหน้าเข้าไปนะครับ อนาคตคุณลูกค้าใช้งานไม่ทันระวังนะครับ มันมีการหลุดการล่อนการเสียหายนะครับ หรือปลิวหลุดออกไปเนี่ย สิ่งแรกที่คุณลูกค้าจะเจอนะครับ มันไปโดนเพื่อนร่วมทางนะครับ ถ้ามันโดนไม่จังนะครับ หรือโดนไม่เต็ม ก็โชคดีของเพื่อนร่วมทางไปนะครับ แต่ถ้ามันเข้าหน้ากระจกขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยเนี่ย สมมติวิ่งมาที่ความเร็ว ร้อยยี่ ร้อยสาม นะครับ มันเกิดอันตรายแน่นอนนะครับ แล้วก็เราเองก็ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องพวกสกู๊ปนะครับ หรือข้อฝาท้ายนะครับ ตอนนี้ผมพยายามไม่แนะนำลูกค้าเลยนะครับ อะไรที่ติดแล้วสวยงามใช้งานได้จริงนะครับ แล้วไม่มีอันตรายในอนาคต ผมเชียร์ผมแนะนำนะครับ แต่อะไรที่มันติดแล้วมันมีอันตรายนะครับ ผมพยายามจะแจ้งก่อน แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ ก็แล้วแต่ท่านครับ เงินของท่านนะครับ การดีไซน์เป็นของท่านนะครับ ข้อมูลเป็นของผม ผมนำเสิร์ฟในเรื่องของความเป็นจริงนะครับ ให้คุณลูกค้าตัดสินได้เลยนะครับ มาด้านท้ายครับ มีการเพิ่มเติมตัวหนังสือคำว่า Ranger นะครับ ดูมีมิติ แล้วใช้เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีบอลเทาไอ้สีเทานะครับ สีเทา Metal Grey เหมือนที่ฝากระโปรงหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีการติดตั้งนะครับ ตัวครอบไฟท้ายนะครับคำว่า Ranger นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปด้วย แล้วไฟท้ายของตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็น Half แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี ผสมกับหลอดฮาโลเจนนะครับ อ่ะ กิมมิกเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับคุณลูกค้าอะไรเอ่ย เป็น roller lid ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Aerogas นะครับ ติดตั้งนะครับ โดยศูนย์บริการนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ปกติแล้วนะครับ ราคา Aerogas ชุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมค่าติดตั้งแล้ว สุทธิคุณลูกค้าจะต้องจ่ายกลมๆที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ท่านใดที่สนใจใน Aerogas ไฟฟ้านะครับ เป็น roller lid ไฟฟ้านะครับ ติดตั้งโดยศูนย์บริการนะครับ ตัวนี้ warranty ให้ สาม ปีแสนโลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่แบรนด์ Aerogas ที่ติดตั้งในศูนย์บริการนะครับ พวก Hamer ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะ warranty แค่ปีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ warranty ให้ สาม ปีนะครับ แสนโลนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเลยนะครับ คุณลูกค้าฟังดีๆเลยนะครับ ท่านใดต้องการติด roller lid ไฟฟ้าแบรนด์ Aerogas จากศูนย์บริการนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ผมมีพิเศษให้เลยนะครับ เหลือรวมค่า roller lid ไฟฟ้าและค่าติดตั้งเหลือเพียง สามห หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ไม่มีค่าติดตั้งครับ เสียแค่ค่า roller lid ฟรีค่าติดตั้งไปเลยนะครับ จากปกติ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เท่านั้นครับ ท่านใดสนใจต้องรีบนะครับ ของมีจำนวนจำกัด อ่ะ Aeroguard นะครับ จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ความทนทานนะครับ แต่ตัว Aeroguard เนี่ยเขาจะไม่มีรีโมทแยกนะครับ จะใช้เป็นการเปิดปิดโดยการนี่ครับ สั่งผ่านปุ่ม ตัวนี้ครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ดูความ smooth ของการทำงานของตัว roller lid ไฟฟ้า อ่า นี่ผมกดแล้วนะครับ ผมเอามือออกแล้วนะ อ่า คุณลูกค้าเห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ บอกแล้วว่าสวยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ Aeroguard นะครับ มีการกันน้ำมากกว่า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่ห่อๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันคืออุปกรณ์ที่เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ที่ผมถอดออกมีการเปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะครับ แล้วผมคืนให้ลูกค้านะครับ ทุกชิ้นนะครับ ผมไม่เก็บไว้นะ อ่า ด้านในนะครับ เวลาเปิดมาแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้ที่ด้านหลังนะครับ ของแบรนด์ Aeroguard นะครับ แล้วก็ตัวพวกรางเก็บ ตัวฝาถาดก็จะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ตัวด้านในก็จะมีปั๊มตา Aeroguard ให้เราด้วยนะครับ ก็หล่อลงตัวสวยงามจริงอ่ะตัวนี้มีระบบ safety ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูครับคุณลูกค้า มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับในการกดปิดตัว roller lid ไฟฟ้าแบรนด์ Aeroguard ตัวนี้นะครับอ่ะกดทีเดียวพอครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ตอนนี้นะครับ roller lid ก็กำลังเลื่อนมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือดันไว้นะครับ ดูซิว่าเขาจะหยุดไหมนะครับ อ่าเห็นไหมครับคุณลูกค้า มันมีการหนีบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ มันปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทำงานได้จริงนะครับ เห็นไหมครับ พอมีวัตถุอะไรที่เขา สัมผัสได้ว่ามีการขวางการทำงานของระบบเขาอยู่นะครับ การทำงานในการสั่งไม่ว่าปิดหรือเปิดเนี่ยเขาจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ พอมันหยุดปุ๊บเราสามารถอ่ะกดต่อครับ อีกหนึ่งทีนะครับ ให้เขาปิดมาได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแค่นั้นเองครับคุณลูกค้าอ่าเห็นไหมครับ บอกแล้วว่าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา roller lid ไฟฟ้านะครับที่ได้การ warranty ในระยะยาวนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มทุนนะครับ แล้วไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ จะเสียหายหรือตัวระบบจะเสียหายนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่า Aeroguard นะครับเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์มากนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าติดตั้งโดยศูนย์บริการนะครับ warranty ที่ สาม ปีนะครับหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับผมเน้นย้ำนะครับเรื่อง warranty เพราะว่าอย่าลืมนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ การ warranty นะครับมันจะทำให้เรามั่นใจและอุ่นใจได้ว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับเราจะไม่เสียประโยชน์เปล่า หรือเราจะไม่เสียตังค์ฟรีนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้งานไปในระยะปี สอง ปีแล้วมันเกิดปัญหานะครับบางค่ายอื่นแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะประกันแค่ปีเดียวนะครับพอเลยอายุ หนึ่ง ปีเนี่ยถ้ามันเจอปัญหาคุณลูกค้าต้องทำใจนะครับแต่ตัวนี้รับประกันถึง สาม ปีนะครับหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับแล้วราคาตอนนี้นะครับรวมติดตั้งแล้วนะครับเหลือเพียง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับท่านใดหาอยู่ต้องรีบครับบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยกับแบรนด์นี้นะครับ Aeroguard roller lid ไฟฟ้าติดตั้งโดยศูนย์บริการครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี สุดท้ายไตรมาสสุดท้ายนะครับของเจ้าบึกบึนนะครับดำดุดันนะครับ Ranger DBL นะครับ Sport สี่คูณสอง หก เอ ที คันนี้กันนะครับกับชุดแต่งนะครับที่มีการจัดแคมเปญพิเศษนะครับฟรีชุดแต่งให้คุณลูกค้าแล้วก็มีการเพิ่มส่วนต่างในราคาน้อยนิดนะครับแต่ได้ของที่แบบคุณภาพคับจอนะครับท่านใดอยากได้แบบนี้นะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNO FORD นะครับจาก Ford พระประแดงยินดีเสิร์ฟยินดีให้บริการทุกท่านเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าดำดุดันสีดำ Black Edition กับ Sport สี่คูณสอง หก เอ ที พร้อมชุดแต่งจัดเต็มไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากต้องเอาเข้าห้องส่งมอบแล้วเตรียมรอส่งมอบในวันถัดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ